ฝีมือในการทำอาหาร ต่อไปนี้บริเวณสายหนึ่งของเราจะเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่ที่จะรวมอาหารอร่อย ที่มาหาด เปิดเมืองปั๊บนะฮะรับรองว่าโครงการนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับฝากผู้ใหญ่ของเมืองหาดใหญ่ของเราช่วยผลักดันให้โครงการนี้ได้เกิดขึ้นจริงในเมืองหาดใหญ่ เรียกได้ว่าถนนเส้นนี้จะได้กลายเป็นถนนแห่งอาหารเมืองหาดใหญ่ เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองหาดใหญ่ เพื่อจะให้
ครั้งโดยมุ่งเน้นให้คนหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาหรือจังหวัดใกล้เคียงได้เข้ามาเที่ยว ในปัจจุบันได้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวในบ้านเราได้ อย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับ ส่งผลให้เศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ธุรกิจบางธุรกิจต้องปิดตัวลง ด้วยเหตุนี้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองหาดใหญ่ โดยมุ่งเน้นให้คนในพื้นที่เข้ามาท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ไม่พึ่งพานักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว จึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
ทำเรื่องของงบประมาณมาจากทางสกสวที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัยนะคะแล้วเราก็จะมีการ เปิดตัวโครงการครั้งแรกตอนที่เราจัดงาน13 สตรีทฟู้ดนะคะมีการจัดเสวนาว่าเราอยากจะเห็นมุมมองของตัวสายหนึ่งของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะจากทางผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นท่านประธานชุมชนนะคะทางในส่วนของทางส่วนราชการคือทางเทศบาลนะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลาย ๆ ท่านรวมถึงนักวิชาการจากที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะคะท่านอาจารย์ดรก้านนะคะ
ไม่ได้มีสำคัญอะไรในทาง อะไรอย่างนี้เลยอ่ะสุขภาพจิตเสียเปล่าๆอะไรเงี้ย
อาจารย์ลิ้นจี่
มีมาหลายคนครับ ประมาณ5-6 คน ทางนี้ใครล่ะน้องคนไหน
ระบบซูมเนี่ยเราต้องเข้าไปรอเลย เรา ไม่ได้แต่ว่า